มงคลที่ยี่สิบเจ็ด ความอดทน ลักษณะความอดทน หนึ่ง มีลักษณะไม่โกรธ ไม่ทำร้ายตอบ สอง มีลักษณะมองโลกในแง่ดีเสมอ แสดงออกในลักษณะยอม เช่น เขาด่าดีกว่าเขาทำร้ายด้วยท่อนไม้เป็นต้น สาม มีลักษณะไม่บ่น ไม่ท้อถอย ยามมีอุปสรรค เช่น ยามหิว กระหาย หรือเมื่อมีศัตรูขัดขวาง เป็นต้น สี่ มีลักษณะไม่กระทำตามอำนาจกิเลส ข่มความอยากไว้ได้ ความอดทนจัดเป็นมงคลเพราะ หนึ่ง ทำให้เป็นที่รักที่พอใจของคนเป็นอันมาก สอง ไม่มีเวรภัยกับใครๆ สาม ไม่หลงสติตาย สี่ ตายแล้วเข้าถึงสุคติ ห้า มีประโยชน์มาก เช่น ทำให้มีมิตรภาพยั่งยืน